ค่ะพี่โจนะคะ วันนี้พี่โจก็ขออนุญาตแนะนำคอร์สอังกฤษประกันผล เก้าร้อย บาทนะคะ คอร์สนี้ก็คือถ้าเกิดว่าตัวเองสอบไม่ผ่าน นะคะ ไม่ผ่านครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนาะก็จะคืนเงินเต็มให้ตัวเองไปเลยคือ เก้าร้อย บาทนะคะ ส่วนค่าหนังสือเนี่ยพี่โจจะไม่คืนนะคะอ่ะทีนี้นะคะคอร์สนี้เนี่ยมีวิธีการเรียนยังไงนะคะ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจอะไรเนี่ยถามใครได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเนื้อหาเนี่ยมีอ่ามีสอนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะอ่ะทีนี้ลองดูนะลองดูกัน อ่ะวิธีการเรียนนะคะ เริ่มแรกเนี่ยตัวเองเข้าไปในกลุ่มนะ กลุ่มมันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ คอร์สอังกฤษประกันผล เก้าร้อย บาท ไม่ผ่านคืนเต็มนะคะ ก็อย่างนี้นะคะอ่ะเริ่มแรกเนาะตัวเองเข้าไปดูที่สารบัญนะเนี่ยตรงแนะนำเนี่ยมันจะมีสารบัญบอกเนี่ยรวมลิงก์ทำแบบทดสอบออนไลน์ คาบเรียน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือมีอ่า รวมตัวอย่างข้อสอบสนามต่างๆนะคะ ทีนี้เราเข้าไปเนาะเราเข้าไปที่สารบัญก่อนก็ได้ สารบัญปั๊บเข้าไปเลยนะคะ ไปลงทะเบียนก่อนเรียน ลงทะเบียนตัวนี้ก็คือพี่โจขอชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็สนามที่ตัวเองจะลงสอบนะคะ สนามที่ตัวเองจะประกันผลเนี่ย แล้วก็แจ้งว่าถ้าเกิดว่าสอบตกหรือสอบไม่ผ่านเนี่ย จะอยู่กลุ่มนี้ตลอดชีพหรือจะขอเบิกเงินคืนนะคะ ก็คืออ่าเขียนตรงนั้นไว้นะคะ แจ้งไว้ว่าเออจะเบิกคืนนะ จะอยู่ต่อตลอดชีพนะ ก็แน่นอนว่าถ้าเบิกคืนก็คือเราจะไม่สามารถเข้ากลุ่มนี้ได้อีก ก็คือพี่โจไม่อยากจะแบบอ่าเดี๋ยวถอนเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวถอนเดี๋ยวเข้าอย่างเงี้ยมันก็ดูแลยากอะเนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าเออเป็นคนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะ เบิกคืนหรืออยู่ตลอดชีพเนาะอ่าต่อไปนะคะในหนังสือเนี่ยจะมีอ่าคำศัพท์ให้ท่องก่อนนอนนะเป็นคำศัพท์พื้นฐานที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็เป็นคำศัพท์ที่เก็งไว้มันจะออกใน สนามต่างๆเลยก็พอท้องถิ่นกทมครูตำรวจอย่างเงี้ยมันเป็นคำศัพท์มาตรฐาน นะคะมาตรฐานทั้งหมดโอเคอ่ะต่อไปมันก็จะมีสารบัญเรียน เนื้อหาเนี่ยก็คือจะจะสอนทีละบทเลยนะคะ สอนคำนามกริยา บุพบท ทุกทุกอย่างสอนทุกอย่างตั้งแต่พื้นฐานจนถึงสอนทำบทความสอนทำเรื่องสนทนา สอนอ่านจดหมาย สอนหมดเลยนะคะ ก็จะเรียงเป็นคาบคาบแบบนี้จนถึง หกสิบ คาบนะคะ อันนี้เลยนะ แล้วก็นะคะเมื่อเมื่อตัวเองทำเมื่อตัวเองเรียนจบแต่ละคาบเนี่ยมันก็จะมีแบบทดสอบให้ทำทดสอบความเข้าใจ นะคือแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าตัวเองอไม่ผ่านประเมินเนี่ยก็แสดงว่ายังไม่เข้าใจเรื่องนั้นก็ต้องไปเรียนใหม่นะคะ เข้าไปที่แบบทดสอบออนไลน์ตรงนี้ มันก็จะลิงก์ไว้กับ Google Drive นะคะ เข้าไปปั๊บรู้ผลเลยนะคะ รู้คำตอบเลยว่าตัวเองผ่านหรือไม่ผ่านอย่างเงี้ยผ่านประเมินหรือไม่ผ่านประเมินเนี่ย คลิกเข้ามาได้เลยนะคะ ก็เป็น คือกลุ่ม ไอ ซี ยู ก็ประมาณนี้นะคะ สอนพื้นฐานนะคะ แล้วก็สอนทำโจทย์ แล้วก็มีแบบทดสอบให้ทำเนาะ แล้วก็มีแบบทดสอบเฉพาะด้วยนะคะ สนามกพก็มีข้อสอบเสมือนจริงให้ทำนะคะ แล้วก็กลุ่มนี้พี่โจไลฟ์ทุกวันจันทร์นะคะสามทุ่มเราเจอกันเนาะอ่ะทีนี้ถ้าตัวเองมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องที่เรียนนะคะ เรื่องไหนที่ไม่เคลียร์อย่างเงี้ย ก็สามารถติดต่อ inbox มาพี่โจได้เลยนะคะ อันนี้คือ ไลน์ เดี๋ยวนะ เอาเฟซพี่โจก็ได้เนาะ พี่โจก็คือเป็นแอดมินกลุ่มนี้แหละเนี่ย ติ๊กตรงนี้ก็ขึ้นเลยเนี่ย เป็นเป็นแอดมินเนาะ แล้วก็พี่โจก็ติวในนี้นะคะ เนี่ยก็ทักพี่โจมาได้เลยว่าเออตรงนี้หนูไม่เข้าใจนะ สอบถามเลยนะ เนี่ยทักมาได้เลยนะคะ โอเคเนาะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ